พระบรมนาถบพิตร วันชาติและวันพ่อแห่งชาติ วันที่ห้าตุลาคมพุทธ
ธันวาธันวา
ธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมสมภพพระบาทสมเด็จพระบรม ธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติและวันพ่อแห่งชาติ วันที่ห้าธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ข้าพระพุทธเจ้าพร้อมด้วยคณะสงฆ์ ชาววัดหนองหัวฟานชมรมผู้สูงอายุ ตำบลหนองหัวฟาน ต่างร้อยรวมดวงใจเป็นหนึ่งเพื่อแสดงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดไม่ได้ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาปวงพระสงฆ์นิกรชาวไทยต่างน้อมสำนึกในพระบรมมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระมหากษัตริย์ผู้ทรงคุณอันประเสริฐ เจ็ดสิบกว่าปี แห่งการครองราชย์เป็นที่ประจักษ์ชัดแก่ปวงประชา ว่าทรงยึดมั่นในทศพิธราชธรรมทรงอุทิศและ อุทิศพระองค์ปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่อทนุบำรุงอาณาประชาราษฎร์สร้างความสุขร่มเย็นให้แก่บ้านเมืองทรงเป็นพ่อแห่งแผ่นดิน ที่พระราชทานความรัก ความเอื้ออาทรห่วงใยแก่ราษฎรโดยทั่วหน้าการพัฒนาในโครงการอันเนื่องพระราชดำริจำนวน สี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบเอ็ด โครงการเจริญงอกงามผลิตออกออกผล ทั่วสารทิศหล่อเลี้ยงทุกชีวิตทุกสรรพสิ่งบนผืนแผ่นดินไทย หลักในการดำเนินชีวิตทั้งปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงพระบรมราชโอวาทและพระราชดำพระราชดำรัสที่พระราชทานในโอกาสต่างๆได้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวให้ทุกฝ่ายยึดถือปฏิบัติทั้งเป็นแนวทางสำคัญ ที่เป็น ภูมิคุ้มกันให้พระสงฆ์นิกรสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างมั่นคง พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในสังคมโลกยุคปัจจุบัน ด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นพระองค์จึงสถิตอยู่ในดวงใจของทวยราษฎร์ตลอดมา ทรงเป็นประดุจดวงประทีปส่องชีวิต พระสงฆ์นิกรทั่วราชก่อเกิดประโยชน์ความสมานฉันท์นำมาซึ่งความเป็นปึกแผ่นของชาติไทยด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายจักขอสืบสานพระราชปณิธานด้วยความจงรักภักดีและจะมุ่ง